อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโส
กองพันปีศาจ
ยมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังอะระหัง
กองโจรทั้งสี่กองออกเดินทางอย่างเร่งด่วนและวางข่ายการติดต่อเป็นช่วงๆตลอดลำน้ำแควน้อย เจ้าไกลนั้นอยู่กองกำลังด้านพระเจดีย์3องค์ มีจมื่นรามราชฤกษ์เป็นแม่กองคุมอัฐมาศกองโจร300นาย กองนี้มีชื่อว่าพระพาย เจ้าหมู่ไกลนั้นได้รับแต่งตั้งรองจากจมื่นราม บังคับบัญชาหัวหมู่อีก5นาย และในกองนี้เองที่ไอ้ยักษ์และไอ้แห้งเกลอเก่าถูกคัดเข้ามาร่วมด้วย ตลอดเส้นทางเต็มไปด้วยป่าและเขา พวกเสือป่าแมวมองถูกส่งล่วงหน้าเพื่อตรวจกองกำลังของข้าศึก การเดินทางกลางคืนลำบากอย่างยิ่ง ดังนั้นจมื่นรามจึงสั่งให้เดินทางกลางวัน โดยอ้อมจากเส้นทางที่พม่าใช้ลำเลียงเสบียง กองโจร300นายแบ่งเป็นหน่วยย่อยหน่วยละ50คนเดินเป็นรูปขนมเปียกปูน มีกองหน้ากองข้างและกองหลัง พวกแมวมองจะส่งสัญญาณว่าทางข้างหน้าปลอดภัยหรือไม่ กองหน้าก็จะส่งสัญญาณให้กองอื่นทราบ ทุกคนเดินเงียบๆไม่มีการพูดคุยกัน สายตากวาดไปข้างหน้า การออกคำสั่งจะแสดงกิริยาเท่านั้น ซึ่งทุกคนรู้ว่าจะปฏิบัติอย่างไร บางครั้งนกป่าจะบินขึ้นมาจากพงหญ้าแสดงอาการตกใจ พวกกองโจรจะรีบพุ่งหลบตามสุมทุมพุ่มไม้และโขดหินมือกำดาบแน่น เตรียมพร้อมที่จะกระโจนเข้าหาข้าศึกเมื่อถูกโจมตี พอเย็นลงพวกกองโจรจะหยุดกินอาหารแห้งที่นำติดตัวมา ไม่มีการหุงต้มซึ่งจะทำให้เกิดควันไฟ เพราะข้าศึกอาจจะเห็นได้ เศษอาหารหรือกระบอกข้าวหลามจะถูกฝังไม่ให้เห็นร่องรอย เมื่อกินเสร็จแล้วก็จะย้ายกันไปนอนที่อื่นไกลออกไป ป้องกันข้าศึกเข้าจู่โจมในตอนกลางคืน ทุกคนต้องกินอย่างประหยัด หมื่นรามเอ่ยกับหัวหมู่ทั้งหก เรามีอาหารเพียง10 วันหมดแล้วก็หมดเลย เจ้าหมื่นรามยิ้มเอามือลูบหน้า เราต้องหากินเอง เมื่อเห็นพวกหัวหมู่มองอย่างสงสัยเจ้าหมื่นรามจึงพูดต่อ ไม่ต้องห่วงว่าจะอดตายไอ้พวกพม่ามันหาบอาหารมาส่งให้เราเองแต่ต้องออกแรงหน่อย คำพูดของเจ้าหมื่นรามทำให้ทุกคนหัวเราะ หน่วยพระพายได้วางฐานกำลังที่หลังแป ซึ่งมีชัยภูมิที่เหมาะสมคือมีเขาลูกเตี้ยๆล้อมเป็นวงเดือน มีทางเข้าออกถึง3ทาง เป็นสถานที่เหมาะสำหรับรวบรวมเสบียงและสัตว์ต่างๆที่พวกกองโจรจะปล้นมาได้ จากเนินเขาเหล่านี้พวกกองโจรสามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวของข้าศึก ถ้าข้าศึกคิดจะเข้าโจมตีที่มัน หมู่ไกลมีความเห็นอย่างไร เจ้าหมื่นรามถาม กระผมว่าเหมาะมากแต่เราจะต้องหาสถานที่อีกหลายๆแห่งเพื่อตุนเสบียงที่ปล้นมาได้ เสบียงของข้าศึกส่วนใหญ่จะเป็นของแห้งเก็บได้นานไม่มีเสีย เห็นด้วย เจ้าหมื่นรามพยักหน้า กระผมจะเอาคนไป20คนเจาะลึกเข้าไปอีก หมู่ไกลพูดยังใช้ความคิด พอหรือ20คน เจ้าหมื่นรามถาม กระผมว่าพอเพราะเราจะต้องเคลื่อนที่เร็วเข้าโจมตีแล้วหนีเลย เจ้าหมื่นรามพยักหน้าแล้วพูดต่อ เราจะจัดหน่วยต่างๆออกทำงานตามแผน แต่การติดต่อระหว่างเราจะต้องไม่พลาด ไม่งั้นไม่รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร หมู่ไกลพยักหน้า ข้าศึกมาไล่เราแน่ ถ้าหนักหนาก็จะถอยมารวมกับนายกองทางนี้ ออกเดินทางเมื่อไหร่ล่ะ เจ้าหมื่นรามถาม คืนพรุ่งนี้เพราะตามข่าวพวกแมวมองบอกว่าพวกพม่ามันตั้งเสบียงเป็นจุดๆตามริมฝั่งแม่น้ำ หมู่ไกลขมวดคิ้วใช้ความคิด กระผมจะเข้าจู่โจมเก็บเสบียงพอไว้กินนอกนั้นจะเผาให้เรียบ เมื่อถึงคืนนัดหมายเจ้าไกลก็พาพวกอีก20คนออกจากฐานตามพวกแมวมอง2คนที่นำหน้าไป มันเป็นคืนเดือนมืดดังนั้นการเดินทางจึงเต็มไปด้วยความลำบาก เพราะต้องหลบก้อนหินน้อยใหญ่ที่มีอยู่ระเกะระกะตามชายฝั่ง ทุกคนนำอาหารแห้งติดตัวไปกินเพียง2วัน นอกจากย่ามใบเล็กที่ใส่เสบียงและสมุนไพรห้ามเลือดและรากแม่ยานางแดงแก้โรคท้องร่วงปวดท้องแล้ว ก็มีกระบอกไม้ไผ่ใบย่อมสำหรับใส่น้ำไปด้วย ทุกคนติดดาบใบสั้นด้ามยาวและมีดเหน็บ2คม ไอ้แห้งนั้นมีหน้าไม้คันสั้นพร้อมลูกดอกสะพายบนบ่า ด้วยเป็นที่ประจักษ์ว่าฝีมือการยิงหน้าไม้ของไอ้แห้งนั้นฉมังนัก ในระยะ7 วาถ้าจะยิงคอข้าศึกซึ่งเป็นเป้าเล็กไอ้แห้งไม่เคยพลาด ความจำเป็นในการใช้หน้าไม้อาจมีขึ้น ถ้าพวกกองโจรไม่สามารถเข้าประชิดตัวยามข้าศึกและจะต้องกำจัดไม่ให้มีเสียง มีการพักเป็นระยะ บางครั้งต้องเอาเชือกหนังที่พันมารอบเอวของทุกคนมาต่อกันเข้า แล้วจับเชือกเดินไปทางเดียวกันกันหลง ด้วยหนทางนั้นมืดมากมองไม่ค่อยเห็น พอค่อนคืนพวกแมวมองก็พาพวกกองโจรตัดขึ้นมาจากชายหาดลึกเข้าไปในแนวป่าทึบ โดยยึดดาวเหนือที่พอมองเห็นสว่างอยู่ไกลโพ้นเป็นจุดหมาย ทุกคนเดินไปอย่างเงียบๆไม่มีการบ่นไม่มีการพูดส่งเสียงดังจะได้ยินก็เพียงการหายใจยาวเท่านั้น มันคิดอะไรกันนะ เจ้าไกลคิดในใจขณะเท้าก้าวไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง มันคงคิดถึงลูกเมียหรือว่าคู่รักกำมัง เจ้าไกลคิดต่อยิ้มยิ้ม แล้วเองอะคิดถึงอะไรล่ะ เสียงเจ้าเกลียงแว่วมาในหู ทำให้เจ้าไกลชะงักพร้อมกับพูดเบาๆอ๋อ ยังอยู่ เออสิ ว่าไง เองอยากรู้คนอื่นกำลังคิดอะไร และเองล่ะคิดอะไร เจ้าเกลียงถาม งานข้าคิดเรื่องงานพี่เกลียง เจ้าไกลตอบอุบอิบในลำคอ ใช่ไอ้คนไม่มีหัวใจอย่างเองจะคิดถึงใคร เจ้าเกลียงหัวเราะ วะ ก็ข้ามาทำงานนี่วาไม่มีเวลาจะคิดถึงใครทั้งนั้น เจ้าไกลตอบอย่างฉุนฉุน <laughs> เจ้าเกลียงหัวเราะด้วยสำเนียงเย้าแย่ นางอุไรยอดยาหยี เขาจะแต่งงานเร็วๆนี้แหละโว้ย จะบอกให้เอาบุญ เจ้าเกลียงพูดเรื่อยๆหัวใจเจ้าไกลวูบลงไปสู่ปลายเท้า กัดฟันพร้อมกับคำราม ช่างมันปะไรมันจะแต่งกับใครข้าไม่เห็นจะเกี่ยว ดี ดี เจ้าเกลียงพูดลากเสียงยาวๆแล้วอบเชยล่ะมันคิดถึงเองทุกวันน่าสงสาร เจ้าไกลสะบัดหน้าพลืดไม่พูดไม่ว่า เจ้าเกลียงพูดต่ออีกสองสามคำ เจ้าไกลก็ไม่ตอบ เจ้าเกลียงหัวเราะแล้วตีจากไป พอใกล้ฟ้าสางทุกคนก็มาถึงที่หมาย เจ้าไกลให้ทุกคนพักตามจุดๆเป็นรอบวงกลม และหลังจากสั่งเสียไอ้ยักษ์มือรองให้ทำหน้าที่แทน เจ้าไกลและพวกแมวมองก็ออกเดินทางไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มุ่งสู่ค่ายเสบียงของพม่า เมื่อใกล้เข้าไปทุกคนก็ค่อยๆคืบคลานด้วยความระมัดระวัง เจ้าไกลค่อยเงยหน้าข้างก้อนหินใหญ่ที่ตั้งเอียงๆกับก้อนอื่นทำให้เกิดช่องสามารถมองผ่านไปได้ เจ้าไกลเห็นเพิงมุงแฝกใหญ่โตหลายหลังขนาบด้วยโรงทหารเป็นแถวยาวทั้งซ้ายและขวาบนเนินใกล้ๆสายน้ำที่เชี่ยวกราก ทหารพม่า 4-5 คนกำลังก่อไฟถัดออกไป ควันไฟม้วนตัวเข้าหาหมอกบางๆที่กระจายอยู่ยอดไม้ ทำให้เกิดทัศนียภาพที่สวยงามดูสงบเสียนี่กระไร แต่ใครจะคาดคิดว่าในความสงบนั้นความตายความฉิบหายวายวอดกำลังคืบคลานเข้ามาหาทุกขณะ เนื่องจากอยู่ในที่สูงเจ้าไกลจึงสามารถเห็นค่ายเสบียงพม่า ที่พักทหารและคอกสัตว์ม้าต่างสำหรับบรรทุกสิ่งของได้กว้างไกล เจ้าไกลจึงกำหนดไว้ในใจอย่างละเอียดและสรุปจำนวนทหารข้าศึกที่มีหน้าที่รักษาเสบียงแห่งนี้ จากการบอกเล่าของพวกแมวมองได้ความว่า มีที่ตั้งทหารจำนวนมากถัดออกไปไม่ไกลนัก เมื่อกลับมาที่ฐานเจ้าไกลจึงสั่งให้พวกกองโจรพักผ่อนให้เต็มที่ตลอดวัน และจะเรียกประชุมในตอนเย็น เราจะเข้าปล้นเสบียงข้าศึกคืนนี้ เจ้าไกลพูดกับพรรคพวกที่นั่งล้อมรอบ ที่ตั้งของข้าศึกเป็นอย่างนี้ เจ้าไกลพูดเอาหินก้อนเล็กๆมาวางเป็นแนวแม่น้ำ เอาหินก้อนใหญ่ๆมาวางแสดงที่เก็บเสบียงและโรงทหาร จำไว้ให้ดี เจ้าไกลสั่งเสียงหนัก เราจะเข้าจู่โจม3ทางไอ้ยักษ์เข้าทางเหนือเอาคนไป5คน ไอ้แหวงเองเอาคนไป5คนเข้าทางใต้ ส่วนข้าและพวกที่เหลือจะเข้าตรงหน้าเก็บเสบียงเท่าที่จะเอาได้และเผาโรงเรือน เจ้าไกลออกคำสั่ง เอง2คนต้องกำจัดยาม เจ้าไกลพูดกับไอ้ยักษ์และไอ้แหวงหัวหน้ากลุ่ม ยามต้องมีรอบนอกรอบใน ไอ้รอบนอกคงจะเดินตรวจ ส่วนยามรอบในคงจะนั่งนั่งนอนนอนแถวที่เก็บเสบียง เจ้าไกลหยุดนิดแล้วพูดต่อ มันคงจะไม่เข้มงวดกวดขันอะไรเพราะอยู่ในถิ่นของมันและคงไม่คิดว่าจะมีใครเข้ามาปล้นเสบียงการกำจัดยามรอบนอกรอบในต้องฆ่าเงียบมีเสียงไม่ได้ ไม่งั้นไอ้พวกทหารจะแห่ออกมาเต็มไปหมด เจ้าไกลหันไปพูดกับไอ้ยักษ์ เมื่อเองผ่านยามไปได้แล้ววางคนระหว่างโรงเสบียงกับโรงทหารเป็นแนวป้องกันพวกข้าที่ขนเสบียงทำงานได้สะดวกไอ้แหวงก็เหมือนกัน เมื่อฆ่าพวกยามแล้วต้องถอยออกมาคอยป้องกันส่วนกลาง ช่วยในการขนเสบียงและจุดไฟเผาเมื่อข้าสั่งด้วยเสียงสัญญาณเจ้าไกลหยุดนิดหนึ่ง เมื่อได้ยินสัญญาณถอยต่างคนต่างถอยมารวมที่นี่ เจ้าไกลชี้ไปที่ต้นไทรใหญ่เป็นที่หมาย ต้องมาไวมาเอาข้าวของที่เราซ่อนไว้เพราะเวลาเราเข้าโจมตีเราใช้ดาบและมีดพกเท่านั้นอย่างอื่นไม่เอาไปเมื่อขนเสบียงพอเอาไปได้ให้รีบถอยก่อน พวกคุ้มกันจะเผาโรงเก็บเสบียงต้องเผามันให้วอดจริงๆไม่ใช่สุกเอาเผากิน เจ้าไกลหยุดพูดเพื่อดูว่าทุกคนเข้าใจหรือไม่ และถ้าเป็นไปได้ให้เผาโรงทหารด้วยข้าศึกจะได้พวักพวนเพราะตามปกตินั้นถ้าเกิดไฟไหม้ 2-3 แห่งคนเรามักจะดับไฟที่ใกล้ตัวก่อน ไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันมันคงไม่วิ่งมาดับไฟที่โรงเสบียงแต่จะดับไฟที่ไหม้บ้านมันก่อน เจ้าไกลอธิบาย การเผาไม่ยากเพราะหลังคามุงแฝกทั้งนั้นเอาคบไฟขว้างขึ้นไปมันก็ติดพลึบ เมื่อเห็นไฟติดและได้ยินเสียงเป่าหลอด เจ้าไกลดึงหลอดไม้สางเล็กที่คล้องคอเอามาชูให้ดู ถอยทันทีแล้วมารวมกันที่นี่ เจ้าไกลหยุดนิดแล้วพูดเสียงหนักแน่นชี้นิ้ว ถอยทันทีมาพบกันที่นี่ ถ้าใครมาช้าก็ตายห่าอยู่ในป่านี่แหละเพราะเราจะไม่คอยกัน เจ้าไกลหยุดนิดแล้วพูดคล้ายรำพึง เมื่อได้สติมันจะไล่เราค้นหาเราแน่ ฉะนั้นเราต้องหนีให้เร็วที่สุด เราจะไม่ปะทะกับมัน และถ้าใครโดนล้อมหรือว่าบาดเจ็บเราจะไม่อยู่ช่วยเหลือกัน ทุกคนเข้าใจเสียให้ดี เจ้าไกลมองหน้าไปรอบๆสัญญาณระหว่างเราก็คือเสียงนกเขากุ๊กกุ๊กทั้งถามทั้งรับ มีใครสงสัยอะไรไหม เมื่อไม่มีใครพูด ไม่มี เจ้าไก่พูดลอยๆ ไอ้ยักษ์ไอ้แหวงทวนคำสั่งชี้แผนที่นี้ให้กลุ่มเองเข้าใจด้วย เจ้าไกลออกคำสั่งเสียงหนักแน่น พยามหนึ่งพวกกองโจรก็เดินทางทาหน้าทาตาด้วยโคลนเพื่อพรางตา เครื่องรางของขลังก็พันผ้าเพื่อไม่ให้เกิดเสียงกระทบกัน ทุกคนเดินไปในความมืดอย่างเงียบๆดาบนั้นขัดหลังมัดด้วยเชือกหนังรอบเอว พอยามสองทุกคนก็เข้าประจำที่คอยคำสั่งที่จะออกปฏิบัติงาน คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืดสายลมที่โชยมาทำให้รู้สึกเย็นที่ใบหน้า ถ้าเป็นเวลาธรรมดาก็อาจจะรู้สึกหนาวแต่ในขณะนั้นไม่มีใครรู้สึกแม้แต่น้อย เลือดในกายพล่านด้วยความมุ่งมา่ปรารถนาที่จะทำงานให้ได้ผลเต็มที่ จากที่ซุ่มเจ้าไกลเห็นกองไฟที่ราแล้วสองกองย่อมๆทางหัวและทางท้ายของโรงเก็บเสบียง มีทหารพม่าครึ่งนั่งครึ่งนอนรอบกองไฟกองละ 3-4 คน มีทหารยามถือหอกด้ามยาวเดินตรวจบ้างหยุดบ้างทางมุมของโรงเสบียงทั้งสองซึ่งห่างกันพอสมควร บางครั้งยามทั้งสองจะเดินอ้อมไปทางหลังลับจากสายตา ส่วนทางที่ตั้งของโรงทหารหลังคามุงแฝกซึ่งอยู่ห่างออกไป เจ้าไกลเห็นแสงไฟเรืองๆด้านหน้า เจ้าไกลคลานเข้าไปหาไอ้ยักษ์และไอ้แหวงที่กำลังกระซิบกระซาบเบาๆพร้อมกับชี้มือสั่งงาน พอล่วงเข้ายามสามซึ่งเป็นเวลาที่มนุษย์เรานอนหลับสนิท เจ้าไกลก็ให้สัญญาณหน่วยทั้งสองออกทำงาน ไอ้ยักษ์และไอ้แหวงก็พาพวกตัวเดินค่อมๆตีวงออกไปทางด้านข้างทั้งสอง และเมื่อเข้ามาในระยะทางมุมโรงเสบียง ทั้งหมดก็คืบคลานเข้าหาเหยื่ออย่างช้าๆ เจ้าไกลก็พาพวกอีก7 คนคลานเข้าไปตรงหน้าและหยุดคอยทีให้พวกกำจัดยามทำงาน ไอ้ยักษ์พาอ้อมมาทางด้านข้างค่อนไปทางหลังของโรงเสบียง มีดเหน็บกระชับมือ ไอ้ยักษ์หมอบใกล้พุ่มไม้เล็กๆคอยทีไอ้ยามผู้เคราะห์ร้ายจะเดินมาตรวจ จากแสงสลัวของกองไฟด้านหน้า ไอ้ยักษ์เห็นยามเดินกลับมาทางที่ตัวซุ่มอยู่ใบหอกสะท้อนแสงขาววับ พอยามเดินคล้อยไปไอ้ยักษ์ก็พุ่งเข้าหาด้านหลังมือซ้ายตะปบปากมือขวาก็เสียบมีดที่ข้างคอ บิดมือตัดเส้นโลหิตใหญ่ ไอ้ยามผวาสุดตัวซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่พรรคพวกพุ่งตัวเข้าหารับหอกที่กำลังจะตกจากมือของยาม ยามพม่าส่งเสียงครอกครอกในลำคอ มือทั้งสองไขว่คว้า พวกไอ้ยักษ์รวบมือไว้ไม่ให้ดิ้น ด้วยมือซ้ายที่ทรงพลังไอ้ยักษ์ปิดปากยามไม่ยอมปล่อย มือขวาก็แทงเข้าที่คอซ้ำแล้วซ้ำอีกจนยามเงียบไม่ดิ้น ไม่เห็นตายแน่แล้วพวกไอ้ยักษ์ก็อุ้มศพไปวางไว้ในซุ้มไม้ ไอ้ยักษ์เอาผ้าโพกหัวพม่าที่หลุดตอนถูกแทงมาคลุมหัวตัวเองปล่อยชายห้อยมาด้านหน้า มือขวาถือหอกของยามทำทีเป็นทหารพม่าหมุนตัวกลับเดินช้าๆไปทางหน้า ติดตามด้วยพรรคพวกซึ่งแนบกายกับฝาโรงเสบียงมีดดาบเปลือยคมทุกคน เมื่อใกล้พม่า3 คนที่นอนรอบกองไฟเจ้าคนหนึ่งก็เผยอตัวขึ้นพร้อมกับเอ่ยว่า เฮ้อลงกงบี พูดแล้วก็หันไปทางกองไฟเพื่อเขี่ยถ่านให้ไฟลุก ไอ้ยักษ์ไม่รู้ว่าพม่าถามว่าเรียบร้อยไหมก็เลยร้องอื้อออกไป พร้อมกันนั้นก็ก้าวพรวดเข้าหา ทหารพม่าชะงัก และก่อนที่จะคิดอะไรทำอะไร หอกในมือไอ้ยักษ์ก็พุ่งเข้าที่ทรวงอกใต้คอเสียงดังฉึก เจ้าทหารพม่าผวามือทั้งสองยกเร็วมาที่คอหอยอ้าปากจะร้องแต่หมดโอกาสเพราะพวกไอ้ยักษ์ปลาดเข้าฟันซ้ำทรุดลงไปนอนส่วนทหารพม่าอีก2 คนที่นอนอยู่ไม่มีโอกาสตื่นเพราะกองโจรฟันไม่ยั้งจนตายหัวขาดกระเด็น ไอ้ยักษ์และพวกถอยออกไปคุมเชิงใกล้ประตูโรงเก็บเสบียง ซึ่งเป็นขณะเดียวกันกับที่ไอ้แหวงวิ่งมาหาแสดงว่าได้ปิดปากยามด้านตัวเองเรียบร้อยแล้ว เจ้าไกลและพวกขนเสบียงซึ่งคอยทีอยู่ก็วิ่งออกมาจากที่ซ่อนตรงมาที่ประตูเพื่อจะเปิดขนเสบียง เจ้าไกลชี้มือไปที่ไอ้แหวงและพวกที่ตามมาไปทางไอ้ยักษ์ซึ่งทั้งหมดก็วิ่งไปรวมกับคนของไอ้ยักษ์ กระจายกำลังกันเตรียมปะทะกับทหารพม่าที่อยู่ในโรงนอนห่างออกไป เมื่อเปิดประตูโรงเก็บเสบียงได้พวกกองโจร10 คนก็กลับเข้าไปทำการขนเสบียงซึ่งเป็นข้าวตูและของแห้งที่พอจะเอาไปได้ ส่วนข้าวเปลือกที่กองเป็นภูเขานั้นพวกกองโจรไม่แตะเพราะยากแก่การขน เจ้าไกลยืนบัญชาการอยู่ที่ด้านหน้า และเมื่อเห็นพวกขนของขนออกมาพร้อมวิ่งห่างออกไป เจ้าไกลก็สั่งให้พวกคุ้มกันนำไฟเข้าไปจุดในโรงเก็บเสบียงและจุดตามชายคาซึ่งมุงด้วยแฝกรอบด้าน คนของไอ้ยักษ์อีก2 คนวิ่งเร็วไปทางโรงทหารพร้อมกับขว้างใต้ขึ้นไปบนหลังคาซึ่งมุงด้วยแฝกเช่นกัน เมื่อเห็นไฟลุกโรงเสบียงแน่แล้วเจ้าไกลก็เป่าหลอดไม้สางเสียงรัวๆเป็นสัญญาณให้ถอยด่วนซึ่งเมื่อได้ยินสัญญาณทุกคนก็หันหลังกลับวิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว เจ้าไกลวิ่งมาสักพักและเมื่อหันกลับไปดูก็เห็นแสงไฟจับท้องฟ้าเป็น2 จุด คือที่โรงเก็บเสบียงและโรงทหารพร้อมกับได้ยินเสียงคนกู่ร้องตะโกนไกลๆเมื่อมาถึงที่นัดหมายทุกคนก็เอาของของตัวที่ซ่อนไว้ขึ้นสะพายบ่าและออกเดินทางต่อทันที การเข้าปล้นเสบียงครั้งนี้ทางฝ่ายกองโจรไม่เสียเลือดเสียเนื้อแม้แต่คนเดียว เมื่อเดินมาพักใจเจ้าไกลก็หยุดทำการแบ่งเสบียงให้ทุกคนขนไปเท่าๆกันแล้วก็เดินทางต่อเพราะทหารพม่าจะต้องออกติดตามแน่นอน พอใกล้เพลเจ้าไกลก็สั่งพักเอาอาหารออกมากิน ซึ่งทุกคนก็กินอย่างอร็ดอร่อยเพราะอดอยากมาหลายวัน การปล้นเสบียงคราวนี้พวกกองโจรได้อาหารมาหลายอย่างเช่นเนื้อเค็มข้าวตูข้าวตากและข้าวสารหลายถุง นอกจากอาหารแล้วไอ้แห้งยังได้ปืนยาวพร้อมกระสุนดินดำอีก2 กระบอก เมื่อกินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าไกลก็สั่งออกเดินทาง และเมื่อเห็นชัยภูมิที่เหมาะสมคือป่าทึบและธารน้ำไหล เจ้าไกลก็สั่งให้หยุดพักและพักถึงวันรุ่งขึ้นอีกทั้งวันเพื่อผ่อนคลายความเครียดกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา การหยุดพักนั้นเจ้าไกลสั่งให้พวกกองโจรกระจายกำลังเป็นวงกลมแห่งละ2 คนเพื่อกันข้าศึกเข้าโจมตี และถ้าหากข้าศึกจะเข้าโจมตีจากทางด้านใด ด้านนั้นจะเป่าหลอดไม้สางช่วงทีๆเพื่อเตือนให้คนอื่นรู้เพื่อเรียกความช่วยเหลือ พี่ไกลป่าทึบอย่างเนี้ยจะมีใครเข้ามาโจมตี เจ้ากองโจรคนหนึ่งเอ่ยขึ้นยิ้มยิ้ม ก็เพราะคิดอย่างเองนะสิมันถึงตายกันมานักต่อนักแล้ว เจ้าไกลพูดสายตาเป็นประกาย เองอย่าลืมว่าพม่าก็คนเราก็คน เราล่ามันมันก็ล่าเรา ความคิดมันไม่เหมือนกันหรอกไอ้สอน เจ้าไกลหยิบก้อนดินเล็กๆโยนไปตรงหน้า มันอยู่ที่ว่าใครเห็นใครก่อนข้าก็ไม่ต้องการให้มันเห็นเราก่อนเข้าใจไหม เจ้าสอนพยักหน้ารับไม่พูดต่อเจ้าไกลลุกขึ้นเดินไปตรวจจุดต่างๆเมื่อเห็นเรียบร้อยดีก็กลับมาที่ตัวเองนั่งพัก เอนหลังพิงต้นไม้ใจก็หวนประวัติถึงเจ้าอบเชยและหนูอุไร มือขวาก็จับผ้าเช็ดหน้าของหนูอุไรที่ห่อพระเครื่ององค์น้อยที่ผูกไว้ที่โคนแขนซ้าย ถอนหายใจแรงๆ คิดถึงใครล่ะ เสียงกระซิบที่หูเบาๆคิดถึงทั้งสองคนแหละ เจ้าไกลพูดลอยๆ ไอ้นี่น่ะหลายใจ เสียงเจ้าเกลียงยั่ว พระเครื่องกับผ้าเช็ดหน้าน่ะคุ้มเองไม่ได้หรอกไอ้หนู ทำไมคุ้มไม่ได้ เจ้าไกลถาม เพราะพระท่านน่ะก็อยู่ส่วนพระ ท่านไม่มาคอยช่วยเองให้ไปฆ่าคนอื่นหรอก เป็นงั้นไป เออสิอะไรบวชเรียนมาแล้วไม่เห็นฉลาดขึ้นเลย เจ้าเกลียงบ่น แล้วไอ้ผ้าเช็ดหน้าเหม็นปลาทูของนางอุไรน่ะเอาออกเสียทีเถอะไอ้ไกลเอาติดตัวอยู่ได้ เจ้าเกลียงพูด และก่อนที่เจ้าไกลจะตอบเจ้าเกลียงก็พูดต่อ ของดีน่ะมีกับตัว ชิไม่ใช้ ของดี เจ้าไกลพูดเอามือจับวัตถุชิ้นน้อยที่พันด้วยด้ายผูกเชือกคล้องคอ เออที่ท่านลุงแกให้เองนั่นแหละ เจ้าเกลียงตอบ อยู่มีดอยู่ปืนจริงหรือ เจ้าไกลพูดอย่างสงสัย ข้าจะไปรู้ได้ยังไง เองโดนซะก่อนสิแล้วก็จะรู้เอง นี่พี่เกรียง เจ้าไก่พูดยังเป็นงานเป็นการ ข้ารู้สึกน้อยใจจริงๆดูสิเรามารบแทบเป็นแทบตายเพื่ออะไร เพื่อปกป้องเมืองไทยปกป้องคนไทยที่เสวยสุขอยู่ในพระนคร แล้วใครเห็นบ้างล่ะใครเห็นบ้าง เจ้าไก่พูดยังมีอารมณ์จิตก็ประวัติถึงหนูอุไรและเจ้าเพชร เจ้าเกลียงหัวเราะเบาๆและพูดช้าๆ <laughs> อย่าคิดว่าเองเป็นทหารการเป็นทหารก็คือการเสี่ยงตายโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เองก็รู้แต่เองก็สมัครเข้ามาเป็นทหารอยู่ดี เจ้าเกลียงหยุดนิดและพูดต่อ ความภูมิใจความกล้าหาญการเสียสละมันอยู่ในใจเองเท่านั้นเองรู้เองเห็นของเองเอง เองพูดออกไปไม่ได้เพราะอะไรหรือ เพราะไม่ใช่เองเท่านั้นที่เสียสละแต่ยังมีคนอื่นอีกมากมายที่เสียสละเหมือนกันนะโว้ย เมื่อเห็นเจ้าไกลไม่ตอบเจ้าเกลียงจึงพูดต่อ เมืองไทยมันอยู่มาได้เพราะการเสียสละของคนไทยนับไม่ถ้วน ก็ดูอย่างพ่อแกสิแกไม่ตายแต่ก็เสียเพียงแขนแต่อีกหลายหมื่นหลายแสนคนที่สังเวยด้วยชีวิต เจ้าเกลียงหัวเราะเบาๆ ทุกคนมีหน้าที่ก็ทำกันไป อย่าคิดอะไรมากเลยไอ้น้อง เจ้าเกลียงหยุดนิดแล้วพูดต่อ ไปเลยเว้ย เจ้าไกลรู้สึกลมเย็นพัดผ่านหน้าไป
อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังเอวตังสุตวา อิติปิโส
ติดตามกองพันปีศาจในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีจาก Alone Wolf Comet